ติดป้ายไฟก็ฝากได้อีกนิดนึงนะ
อย่าเลยค่ะลำบากเขา
เขาให้เขาวางบนโต๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะเราถือดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวเราไปหาอะไรหม่ำ
ซูมตรงไหนบ้าง ได้ไหม มันบันทึกได้แต่ว่า ผู้ชมนี่คือทะเลครับ
รายการเช้านอนพามาที่ฝั่ง
ปราณบุรีแต่ว่าเราไม่สามารถจะหาพิธีกรของรายการมาร่วมแจมได้ด้วยเพราะฉะนั้นเราขอเป็นพิธีกรภาคพื้นดินไปก่อนนะคะ
ภาคพื้นทะเล
ภาคพื้นทะเลถูกต้องค่ะณจุดนี้นะคะตอนที่เรามาถึงนี่น้ำขึ้นมากกว่านี้ถูกไหม
ใช่
แต่ณ
ยังไม่เคยเห็นยังไม่เห็นหินเลย
ตอนแรกเรามายังไม่เห็นหินเลยนะคะ
ตอนนี้หินเต็ม
แต่ตอนนี้หินเต็มไปหมดเลยค่ะสังเกตนะคะ
คลื่นแรงมากเลย
คลื่นแรงมากสุดๆเลยนะคะลงไปแจงนี่อาจจะจมได้มิดไปเลยค่ะ
ปลิวนะคะปลิว
ดังนั้นเราควรจะยืนอยู่เฉยๆณจุดนี้
ถ้าเราวันได้
หินแข็งแรงอะหินแข็งแรงอะ
มีเพียงหาดทรายทะเลทราย เรา
มีเพียงหาดทรายทะเล
แต่พวก
เรา บ้าบ้าบอ
น้ำมันมันไม่ใช่ทะเลเขา
ไม่แต่ว่า
น้ำขึ้นหลังบอกน้ำตกทะเล
ภูเขา ตอนนี้ป้าตีนหายไปไหนคะ
ไปคงจะหิวแล้วอะค่ะ
ไปหาปลาหมึกย่างกิน
แล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะยุติการเผยแพร่แต่เพียงเท่านี้ก่อนไปหาของกินก่อนนะครับ บ๊ายบาย
เพลงไหมครับ
ไม่มีฉันร้องเองก็ได้
เอาเพลงอะไรดีครับพี่เฟียส
ถ้าคิดให้ดีโลกนี้ประหลาด
นางฟ้าจำแรง
และพี่เฟียสครับพิเศษสุดๆเลยยังเหลืออีกหนึ่งคู่ครับ
ครับอยู่ไหนฮะ
ล่าสุดครับคู่ที่ 8 ขอเชิญเลยครับ
ป้าจะไปนั่งโต๊ะ
ไหนฮะ
อะไรนะฮะ
กำลังแต่งอยู่
อ๋อ
ในขณะที่เขากำลังแต่งอยู่ลงมาเดินดูแฟชั่นโชว์เทเลคู่ก่อน
ครับผม
เริ่มจากคู่ซ้ายสุดครับ
พี่โป๊ปนะฮะ
ขอไมโครโฟนและโทรโข่งด้วย
รถเบอร์ 5 นะครับ
ให้แนะนำตัวแล้วก็เรียกคะแนนจากคณะกรรมการขอคะแนนเต็มที่ได้เลยฮะ
สวัสดีครับ ชื่อโป๊ปนะครับรถเบอร์13เอ้ย16 16ครับ
อ๋อ
ชุดของผมมาวันนี้มันดูเรียบๆ ตามสไตล์คอนเซ็ปต์ที่ว่าแฟนซี
แฟนซี
นี่คือแฟน
แฟน
นี่คือซี
อ๋อทะเล
แฟนซี
เอากระเถิบมาข้างหน้านิดนึงมองไม่เห็นนี่แฟนซี
เรียบๆมีประโยชน์ครับเพราะว่าทะเลเนี่ยส่วนใหญ่ที่ไปอ่ะจะเจอแมงวันเยอะ
ครับ
ครับผม
ตีแมงวัน
อ๋อ
แต่เนื่องจากว่าตีจนกระดาษทะลุหมดแล้ว
ครับผม
เลยเป็นรีไซเคิลได้
อ๋อ
จบไหมฮะ
แม่แถวบ้านเนี่ยเรียกซะแถซะตัวแดงเลยนะครับพี่
คิรติอยากจะป่วย
ถลอกฮะถลอก
อ่ะโอเค และคู่ที่มาด้วยแต่งตัวเป็นคอนเซปต์อะไรครับ
ครับผม
นี่อะไรอุปกรณ์หาระเบิดหรือเปล่า
ครับ อันนี้คืออะไรฮะ
อย่างนี้จะเป็นอะไรได้คะนอกจากนางฟ้า แล้วก็ลงมาเก็บขยะที่ชายหาดนะคะเนี่ยได้ขยะมา
เออ
ส่วนอันนี้ก็เป็นไม้หนีบขยะ เพราะว่านางฟ้านี่ก้มไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
หลังดอกอยู่
หลังอ๋อแล้วพอเลยซีนเก็บขยะไปพอพ้นสายตาคนก็เป็นอย่างนี้
เดี๋ยวนะฮะนางฟ้านี่เป็นมานานหรือยังครับ ถ้าทางจะนานแล้วนะฮะ
ก็นานมากอะค่ะดู
อ๋อ
รุ่นแรกเลย
นะฮะ
ตอนนี้รุ่นที่1,000 กว่าแล้วนะฮะนะครับ ตั้งชื่อคอนเซปต์ชุดตัวเองว่าอะไรครับ ถ้านึกไม่ออกต้องไถเดี๋ยวนี้เลย
ต้องให้พี่ผู้ชายแล้วล่ะครับ
นางฟ้าตกสวรรค์
ขอเรียบๆแต่ดูดีครับ
เรียบเรียบแต่ดูดีครับขอเสียงตบมือให้กับเรียบเรียบแต่ดูดีคุณโป๊ปกับคุณอะไรนะครับ
เก๋ค่ะ
คุณป๊อปกับคุณเก๋ครับ
เรียบเรียบแต่ดูดี นางฟ้าใช่เลยต้อง
มาคู่ที่สองเลยฮะ
ดิว อ้าวละฮะ คู่ที่สองนะครับคอนเซปต์ครับ present เลยฮะ
ก็คือต้องมาเป็นคู่ไงฮะแล้วก็เข้ากับทะเลก็คือบรรยากาศทะเล
อ๋อ
อโลฮา
อ๋ออโลฮาจริง ๆ มีอโลอย่างเดียว
ทำไมอโลอย่างเดียวอโลอย่างเดียวแต่
อโลฮา
ห้ามาตัดมาทีหลังเฮ้ยเดี๋ยวผมขอลองพูดหน่อยได้ไหมเผื่อแบบว่าจะไม่เหมือนกันอย่างผมนี่อโลฮาอย่างพี่เฟียสนี่ไงฮะ
อโลฮา
และอย่างคุณพี่นะครับ
อโลฮา
เฮ้ย
คู่นี้ไงที่เขาบอกว่าเขาหลง
ครับผม
เก็บไปเรื่อย
อย่าเก็บลึกนะฮะ
ครับ
เก็บลึกไม่ได้พี่ชายข้ามเก็บลึก
เหมือนประกวดโรงเรียนอนุบาลอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ชื่ออะไรนะครับยังไม่ได้แนะนำตัวเลยชื่ออะไรนะฮะ
ชื่อใดค่ะ
ไดกับ
ชื่อเดียครับ
ไดกับเดีย
ไดกับเดียนะครับ
โอเค
ขอเสียงปรบมือให้คู่นี้ด้วยนะครับ
ใครมีอะไรจะออดอ้อนคณะกรรมการ
ใช่
Green Honeymoon ทำไมเราถึงเลือกคอนเซปต์นี้มาครับ
เพราะว่าเราเป็นแฟนกันและเรารักกัน
ใช้ความรักเข้า
ต้องมีคอนเซ็ปต์ด้วย
คู่นี้น่ารักตั้งแต่เช้านะเพราะใส่สีเขียวตั้งแต่เช้าเลยนะฮะ
เขามาเป็นคอนเซ็ปต์เป็นคู่ตลอด
เลยฮะ
นะครับ
แล้วก็มาเป็นแฟนคลับดิวด้วย
พี่อูโมโหเลยกำซ่อมแน่นเลย
โอ้โห
มือบีบปูแตกหมดเลยอ่ะ
พี่ปุ๊ก็เปปเปอร์แจมยังจำได้ฮะ ไปจากฉัน อ๋อครับ
ครับผม
แล้วก็เสื้อนี้ค่ะเป็นสีเขียวอันนี้ก็เป็น นายทหารค่ะนี่ค่ะมีบ่าด้วยนะคะ
แล้วก็มียศ
มียศนี่แล้วก็เสื้อสีเขียวค่ะ เป็นคอนเซ็ปต์ของผู้โชคดีค่ะที่ไม่มีเวลาเตรียมตัว แต่อยากร่วมสนุก
เพราะฉะนั้นชื่อคอนเซปต์อีกทีนึงชื่อคอนเซปต์
Lucky Green Concept
Lucky Green Concept นั่นเองนะครับแหมเวลาเต็มตัวน้อยไปนิด
ใครเห็นไหมครับมีเรือสองลำ
อ๋อ
จำได้ไหมครับกระดาษนี้มาจากไหน
กระดาษไหน
กระดาษที่ผมทำมาเนี่ยครับ จำได้ไหมครับ
อ๋อเล่มเมื่อกลางวันเล่มที่เป็นแผนที่ที่เอาไว้เดินทาง
เอาไว้ทำไมล่ะครับ
เราก็เลยเอามาทำเป็นเรือใช่ไหมฮะรีไซเคิล อ๋อ
นี่เชิญครับ